วันนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ไปยังวัดท่าพระเจริญพรต ตำบลบ้านมะเกลือ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุ ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะดังนี้ พระนิโรธรักขิต เป็นพระราชาวชิรสุนทร บวรสิกขการโกวิท มหาคณิตสร บวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นราช สถิตณวัดท่าพระเจริญพรต จังหวัดนครสวรรค์ มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป คือ พระครูปลัดหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุหนึ่ง พระครูใบดีกาหนึ่ง พระราชวชิรสุนทร สุนทรขันติโก มีนามเดิมว่าสุนทรทัศนัย เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บิดาชื่อนายเทียบทัศนัย และมารดาชื่อนางทันทัศนัย เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้อุปสมบทที่วัดท่าพระเจริญพรต โดยมีพระครูนิจิตธรรมประวุฒิ วัดเขาดินเหนือ จังหวัดนครสวรรค์เป็นพระอุปชา ด้านการศึกษา สำเร็จนักธรรมชั้นเอก รวมทั้งปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าพระเจริญพรตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ จากนั้นได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญมาโดยลำดับ อาทิ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองนครสวรรค์ เจ้าคณะอำเภอชุมตาบง และที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันอายุ แปดสิบหก ปี พรรษา หกสิบหก พระครูวิจิตรธรรมคุณ วัดแสงธรรมสุนทาราม จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่า พระสิริวชิรสุธี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ธรรมยุทธ์และเจ้าอาวาสวัดแสงธรรมสุทธาราม และพระครูภาวนาโสพลวัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลพบุรี เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระมีนามว่าพระภาวนาวชิระมงคล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี และเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมโสพล ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่ เจ็ด ในรัชกาลปัจจุบัน